ค่ะถ้ากลับ
เดี๋ยวนะ
ว่าจะลงสอยมะม่วงกันทีแรกอ่ะ โอ้ยมะม่วงเขาให้กันเต็มเลยเฮ้ย
เห็นมะม่วงกวนจะสอยเขาอยู่แล้ว
น้ำท่วมปีนี้
แต่มะม่วงควรอยู่
เบาหนักกว่า54ฮะ
หนักกว่าค่ะ
หนักกว่าเยอะไหม
หนักกว่าเยอะมาก ปี54น้อยกว่านี้ค่ะ ปีนี้หนักกว่า
ก็มาเท่านี้เองครับ
ค่ะ
เหรอฮะ
ปี54ศอกเดียว
ค่ะ
แล้วตอนนี้
สวนทุกสวนก็ไม่
ตอนนี้ทรง
ทุกสวน
จมมากี่วันแล้วครับเนี่ยฮะ
100%
จมมากี่วันแล้วฮะ
ตั้งแต่วันที่7อะค่ะ
7 เดือนที่แล้ว
7 ตุลาคม
7 ตุลาคมยังจมอยู่
ค่ะ
จมทุกสวนเลย
ครึ่งเดือน
ก็ประมาณ10 วัน
10 กว่าวัน
แล้วปี54น้ำถึงแค่ไหนปี54
น้อยกว่านี้นิดนึงค่ะ
ล้นถนนไหมครับปี
จอดตรงนี้ที่เดิมไม่ล้นถนนเส้นนี้
ไม่ล้นถนนเส้นนี้ แต่ปีนี้ล้นถนน
ปีนี้ล้นถนน
โอ้
ช่วงนี้น้ำพอดีมันลง
อ่าฮะจะคุยใช่
น้ำนี่น้ำฝนหรือว่าน้ำจากที่อื่นมาครับ
จากที่อื่นเลยครับ
น้ำปลาจีนค่ะ
น้ำปลาจีนเขาบอกที่นี่รับจากปลาจีนมา
ธรรมชาติอันดับหนึ่งน้ำธรรมชาติแล้วก็
แล้วสวนเป็นไงล่มกันหมด
ล่มหมดเลยค่ะ 100% ค่ะ
ต้นไม้ตายไหมฮะ
แล้วคิดว่าจะรอดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย รอดไหมคิดว่ารอดไหม
ความหวังเลยค่ะ
เขาบอกแล้วว่าล่ม 100%
ก็เก่งเงี้ยปีเนี้ย
ร้อยละ 5อะไรจะได้เปล่าอ่ะ
ร้อยต้นรอด10 ต้นนะ
ส่วนมากปลูกอะไรกันที่แถวนี้ครับ
มะม่วงค่ะ
มะม่วง
ต้นความจุดไม่ใช่อย่างนั้นคือว่า 100% หมายความว่ามันจะเหลือแค่ 10% 100 ต้น
ก็100 ต้นรอด10 ต้นไงเนี่ย 10%
นั่นคือเปอร์เซ็นต์ไง
นั่น 10%
เขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ตายแล้ว
สมมติว่ามี200ก็จะเหลือ20 ต้นนั่นคือ 10%
นั่นแหละเนี่ย 10%
เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์
ก็ ถือว่าล่มก็ถือว่าล่มทั้งหมด
ทั้งหมดครับ
มันจะอยู่ตามคัน
แล้วที่ออกลูกแล้วล่มไหมจะไปเด็ดอ่ะ
ล่มครับ
ล่มแล้วเราเด็ดได้ใช่ไหม
ฉีดยาไว้มั้งคะ
ไม่คิดว่าถ้าเกิดตีเป็นต่อไร่นะครับ คิดว่าที่ขาดทุนไปไร่ละประมาณกี่หมื่นได้ครับ
เออประมาณเป็นแสนไหม
เฉพาะหนึ่งไร่หนึ่งไร่หนึ่งไร่เท่าไหร่ไร่เท่าไหร่ได้ประมาณ
ขัด
นั่นเนี่ยที่
ความเสียหายอ่ะ
ที่ล่มความเสียหายที่ล่มไปเนี่ย ต่อไร่เนี่ย
คร่าว
ประเมินยากเพราะมันต้องรอเก็บเกี่ยว
ๆก็มันเก็บเกี่ยวไม่ได้ไงฮะ
แต่ไม่ใช่ที่สวนก็ทำจริงๆอะนะ
ฮะ
มันต้องประเมินจากปีมันต้องประเมินจากปีที่แล้วอะปีที่แล้วได้เท่าไหร่
เอางี้ดีกว่าปกติไร่ละ100,000 บาท ปกติ
สมมุติว่าอ่ะ
เราลงทุนไปไร่ละเท่าไหร่
มันบอกไม่ถูกว่าบางคน
เอาถ้าน้ำไม่ท่วมอ่ะขายได้เท่าไหร่ไร่หนึ่ง
น้ำไม่ท่วมอ่ะ
มะม่วงคือสมมติปี54เราท่วมไปหมดแล้ว
ไม่เอาไม่เกี่ยวกัน
ไม่เอา
เนี่ยจะเล่าให้ฟังคือพอเราเริ่มปลูกเนี่ยมันต้องนับ1 2อีก4 ปีเราถึงจะเก็บผลผลิตได้
นี่เราไม่2 ปี
แล้วพอเราเริ่มปลูกไปได้ปี
ก็คือยังไม่ได้ผลผลิต
ก็ยังไม่ได้ผลผลิตเลยก็คือล่ม 100%
ลงทุนจกล้อมแล้วก็ลงทุนเอาพันธุ์มาลงใหม่
อันนี้ฟังก่อนงั้น4 ปีก่อนนู้นที่มีผลเก็บเกี่ยวเนี่ย ได้ผลผลิตมาจริงๆอ่ะเราขายไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ไร่เท่าไหร่
ไร่ละเท่าไหร่
ต่อปี
ต่อปีอ่ะ
ต่อไร่ต่อปีอ่ะนี่
ประมาณเท่าไหร่
ไร่ละ
200,000ได้ไหม ถ้าเป็นมันเดือน 9นั้นดอกไม้สีทองที่ส่งออกมาถึงค่ะ
200,000
200,000
ค่ะเพราะเป็น
เฉลี่ยก็คือ200,000ขาดทุนอ่ะประมาณ200,000 มันล่มเนี่ยต่อไร่
ต่อ คือมันไม่ได้อะไรเลย
มันไม่ได้เลยเลยเพราะมันยังไม่ฟื้นอีกถูกไหมตั้งแต่ปี54
แล้วเราก็ลงไปใหม่ลงไปใหม่มันก็ต้องรอเก็บเกี่ยว4-5 ปีแต่
อันนี้มันก็ตายอีก
ถ้างั้นแสดงว่า2 เท่ามันก็เป็น400,000สิถูกต้องไหม
ไม่คงไม่โคก็ไปคนหลายแสนแต่แล้วก็ไม่อยู่
ก็ประมาณ3 ถึง 4 แสนพี่หนุ่ยเฉลี่ยต่อไร่นะ
แต่ได้ไร่ละ 1,600
อ๋อขาดทุน200,000ชดเชย 1,600 โอ้คุ้มคุ้มเนาะคุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มไหม
ไม่คุ้มเลยค่ะ
ที่ตรงไหนก็
ทำอะไร
ล่มเลย
กล่องลังเปล่า
แค่เขาปลอบใจก็ยังดีเขายังปลอบใจ
น้อยไป
มันปลอบใจมันไม่ได้หรอกแค่นี้
เพราะว่าน้ำเนี่ย
1,600คุณยังไม่ได้กั้นยังไม่ได้กิ่งตอนมะม่วงเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ได้ผมไม่ได้ผมทุ่ม
จริงๆอะนะพืช
พวกโน้นก็ผ่านน้ำให้ผม
น่าจะให้
เออ
นี่เข้าใจเปล่า
ท้องนาน่ะ
ดูดน้ำออกให้ผมทั้งเลยเนี่ย
เปอร์เซ็นต์น้อย
จากไหนให้จากไหน
ไม่เพราะว่ามัน
มันเปรี้ยว
พอมันปลูกไป
มันเปรี้ยว
เนี่ย
เก็บ
ผ่านออก
ข้าวมันก็ต้องลงใหม่อยู่แล้ว
มา
แต่อันนี้มันเป็นไม้ยืนต้นถ้าเกิดมันเป็นไม้ยืน
ทำไมเขาไม่ผันไปฝั่งนู้นเพราะอะไรครับ
จริงๆอะ4 ปีเก็บได้ก็จะเก็บได้ทุกปีทุกปี
กรุงเทพ
แต่นี่ถ้าเกิดไอ้ไป2
เทพ
ปี
เฉลี่ย2 ปีไงก็คือ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของตำบลคลองเขื่อนกับหัวไทรอ่ะที่เป็นมะม่วงแค่นี้
ก็ต้องคิดเฉลี่ยแบบนี้
ไอ้ตรงอื่นน่ะมันก็เป็นเพียง
แล้วจากนี่ลงทะเลตรงไหนครับเนี่ย
แล้วก็อย่างพวก
บางปะกง
ปลา
บางปะกง
กุ้งนะคะ
โอ้โห
เป็นล้าน
ประมาณ5-6 แสน ต่อที่เคยถามที่ถาม
บ่อ
ต่อบ่ออ่ะเพราะบ่อหนึ่งก็เยอะ
แล้วเขาไม่ใช่มีแค่บ่อเดียว
ใช่เขามีหลายบ่อ
งั้นพวกกุ้งขาดทุนมากกว่าใช่ไหมพวกกุ้ง
เป็นบางกระเจ็ดมาก่อน
บอกว่าเป็นล้าน
บางกระเจ็ด
แล้วมีปลาให้ปลาบ่อปลามีไหมฮะน้อยมาก
ประมาณเขาบอกต่ำสุดที่บางเจ็ดบอกต่ำสุดราคาต่ำสุดเลยที่ล่มมันอ่ะนากุ้งอ่ะ500,000
ต่อไร่ต่อบ่อ
ต่อหนึ่งบ่อเนี่ย
หนึ่งบ่อใช่ไหม
ผมก็โดนไปประมาณ500,000คิดว่าไม่เอาพูดเกินนะเพราะวัน400,000 450,000
เขาก็เฉลี่ยกันประมาณ500,000
แล้วกุ้ง2 เดือนกว่าแล้วมันมาไวอ่ะแค่2 วันเอง
2 วันก็คือท่วมหมดเลย2 วันได้สูงกี่เมตร
มันยังอยู่นิ่งๆอะนะ
เขามีการเตือน
ยังอยู่นิ่งๆพอวันมันขึ้นปุ๊บปุ๊บนี่เลยอ่ะ
เขามีการเตือนไหมคะ
ไม่มีข้อมูลข่าวสารใด ๆ เลยค่ะ อันนี้ขอยืนยัน
ไม่มีครับ
ไม่รู้ว่าน้ำจะปริมาณน้ำจะมาถึงเราเท่าไหร่
มวลน้ำจะมาถึง
ข่าวก็ไม่มี
มันไม่มีไงพอมาปุ๊บปุ๊บกุ้งไม่ได้จับไม่ได้
เขาบอก
แต่เรารู้แต่
วันหนึ่งขึ้นกี่เมตร
ฉะเชิงเทรา
วันนั้นน่ะขึ้น
กี่เมตร
เกือบเมตรเลย
เกือบเมตร
วันนั้นน่ะวันเดียวนะ
วันเดียวเลย
ปกตินะมันขึ้นและอีกวัน
เราตามข่าวนะลุงเราตามข่าวนะ แต่ว่าเขาบอกว่าจะมาปล่อยลงมาทางฉะเชิงเทราแต่ไม่ได้บอกว่าบางคล้า
ของ ที่เขาใหญ่มาอีกนะ โคราช
ไอ้ตรงนั้นไม่มา
ไม่มานี่
โคราช
ไม่มานี่ไปของไปแม่น้ำมูล ไปพิมายไปเมืองงายนะฮะเมืองยางอะฮะ
มันจะมาจากไอ้ด้านประจินนา
ฮะ นาดี
ตอนนี้โคราชมันท่วมไง
กำลัง
โคราชมันท่วม
หนูยังไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าหนูจะต้องไปทางนู้นกันอีกหรือเปล่า
โนนไทยก็ท่วม ใช่ใช่โนนก็โทรมาบอก
ปี54หนูก็ไปพิมายไปเมืองยางกันเลยแหละ53 54อ่ะ เพราะทางนู้นก็โอ้โห4 เมตรอย่างเงี้ย
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นที่รับน้ำขั้นสุดท้ายเลยน่ะมันไปติดสันเขื่อนน่ะสันเขื่อนมันมี5 บาน
ไม่เปิดด้วยชะลอน้ำเพื่อกลัวจะท่วมเมือง
เป็นอย่างนั้นไง
แล้วเขาไม่รีบดูดออกไปเพราะบางปะกงเหรอครับ
เขาเอาเครื่องมาดันเหมือนกันแหละแต่มัน
แรงไม่มีคือว่ามันผ่านด่านตั้งแต่เขื่อนแล้วแม่น้ำบางปะกงมันคดเคี้ยว
ใช่ฮะ
มันคดเคี้ยวใช่ไหมคะแล้วมันจะไปผ่านเขื่อนแล้วเขื่อนเนี่ยมีการชะลอน้ำเพื่อว่าถ้าน้ำไหลลงไปเร็วเนี่ยแปดริ้วเป็นฉะเชิงเทราเป็นตัวเมือง มันก็จะอาจจะท่วมความเสียหายในตัวเมืองค่อนข้างเยอะ
ครับ
อย่างวันนี้เราไปดูมาก็ชะลอแล้ว
ก็รู้
บางปะกงนี่ก็ออกทะเลแล้ว
แล้วเขากั้นทำไม
รับไว้
ถ้าออกเร็วเมืองแปดริ้วท่วมตัวเมืองท่วม
ตัวเมืองท่วม
ไอ้ตัวเมืองน่ะมัน
จริงๆนะถ้าตัวเมืองท่วมเนี่ยเสียหายน้อยกว่าชาวสวนชาวฟาร์มนะ
ท่วมเบาๆท่วม
แต่ว่าคนวางแผนเขาไม่ได้คิด
ท่วมสัก5 เซน10 เซนพอได้ไงใช่ไหม
มันไปเลยไง
น่าจะเห็นมาตลอดทางนี้ท่วมสวนหมด100%มันไม่มีพื้นที่ไหนรอดเลย
เห็นแล้วแบบเข้ามาแล้ว
หายเนี่ยมันเสียหายพื้นที่ ไอ้หมูเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่ ประเทศไทยอ่ะเนี่ยรสชาติ บางค้ามันไปได้ตรงเนี้ยมันเป็นร้านไทยประเทศไทยเลยนะที่รสชาติมันเป็น
คุณเรือไปซื้อโฟมร้านใครวะเนี่ย1,200เดี๋ยวตรงนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
แพงหน่อย
เดี๋ยวคืนนี้ขึ้นเว็บแล้วก็เตรียมทนายประกันตัวนะครับ